นานๆทีได้เจอกันครับโอ้ วันนี้จะมากินข้าวต้ม นี่มาแล้วครับเมนูอาหารนี่ครับจวดนี่ ครับ นี่ ครับ ปั๊บ ปั๊บ มา ต้มต้มต้มมาเลยต้มบำรุง
ไหน
ใช่ครับ กับข้าวไปแล้วนะครับ
ไปแล้วยกไปแล้ว
ก็ให้กินนะข้าวต้มไม่กินกับ
อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวของพี่แบงค์แล้ว
ครับ กลับ นะครับ เราไม่เหลืออะไรเลยครับเพราะไปกินหมด เรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่หมดเลยแล้วก็ต้ม
เราให้ฝั่งผู้หญิงก่อน
โอ้ ครับครับกินไปเขาไม่เมตตาเรา ให้กินได้ข้าวต้ม นี่โอ้นี่ของบุญยัง ครับ ครับผม จับชายโกมิน มั่วแล้วเป็น รั่วแล้ว เออจะไปก็กลับบ้านแล้วเด้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่งมา
ไหนมา เอาเสีย เอาสอบถามเสียกันหน่อยดิเสียเขาเนี่ยเสีย มา ถามเสีย
อาศัยกินฟรี
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้เดี๋ยว
อ๋อใช่ไง
ดูสภาพการแต่งตัวเลยนี่โอ้โหคนเรา
ใช่ไหม
หน้าขาวใสป้องเลยเอาเสีย มา เนี่ยเสียวันนี้ร้านไหนดีครับ
เอ่อ
คาราโอเกะ
ร้าน ดี
ไม้ฟันหัวอ๋อ
มันดีจริงๆนะ ผมไม่มีคนดูเลย เอา โอเคครับ เอาละ โอเคนะครับผม ยืนยันตัวตน โอ้โห ตายแล้ว
เราต้อง
เขาปิดยังไง
สั่งทำมาอย่างเดียวแน่นอน เอ้ย ทำมาจานเดียวแน่นอน
เขาคงจะลืมของเราแล้ว
รอดูก่อนนะ ไม่รีบหรอก
เขาปิดเกตแล้ว